สวัสดียามเช้าครับผมมื้อนี้มีแนวสิพาไปเบิ่งครับมี มีแนวดีๆเกิดขึ้นอยู่สวนเนาะครับเนาะ มันคืออหย่างเดี๋ยวสิเปิดกล้องพาไปเบิ่งครับผม นี่แหละครับสวนอินทรีย์มันดีจริงๆแหละครับสวนเกษตรที่ว่าไร้สารเคมีนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมว่ามันคืออหย่างครับเดี๋ยวสิเปิดกล้องให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ มันคือ มันคือเห็ดครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ เกิดขึ้นน้ำสวนนะครับโอ้หลายเลยครับผมนี่เห็ดเห็ดนี่ยังบุกเขาเอิ้นเห็ดปวกบ่ครับนี่ครับผมพูด บักหลายครับผมขออนุญาตเก็บเลยครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเก็บไปเรื่อยๆครับหลายครับหลาย หลายอีหลีครับเอ้ยฝุ่นฝุ่นพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ ขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บ หลายครับครับ บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีสำนีเด้อครับนี่ อู้บ่ได้หากซ้ำตัวนี้ไหม นี่ครับ อันนี้ เกิดเกิดน้ำสวนเด้อครับ เกิดอยู่น้ำสวนเจ้าของ ขออนุญาตเก็บเห็ดนะครับเด้อพามาเก็บเห็ดก็จะเก็บเห็ดแล้วครับบ้านนี้ บ่ได้มีเท่านี้นะครับ หลายครับเกิดเกิดทั่วสวนเลยครับผม เกิดทั่วสวนเลย ผมก็ยังแปลกใจว่าอู้มันเกิดมันเกิดมาได้ยังไงเนาะ โดยบ่ได้ใส่บ่ได้ ใส่เสื้อใส่หยังเลยครับบ่ได้มักเชื่อเลยครับนี่ เขา เขาเกิดขึ้นมาเองครับ เก็บเก็บจังใดล่ะครับค่อยสิเบิด หลายอยู่ อื้อ อยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้สิได้เอาไปแกงน้ำกันเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปโคกไปป่ายากครับอยู่นี่ของผมนี่ เก็บเอาน้ำสวนกับบ่เบิดครับพี่ พี่ครับพี่พี่ทั้งพี่ก็มี เฮ้ยมีแต่ดอกงามๆปุ่นเบิ่งดูครับปุ่น หากยาวพร้อมเว้ย เก็บเก็บเก็บ เก็บเห็ดครับเก็บเห็ด พี่น้องครับสะออนบ่ครับ ผู้ลงคนนี่โอ้เพิ่นต้องพากัน เบิ่งครับเบิ่ง เห็ดปวกครับนี่ ผู้ลงคนนี่เพิ่นต้องพากันเนาะครับเนาะขับรถไปโคกไปป่าพุ่นครับ สวนผมเนี่ยครับนี่เบิ่งครับนี่ บ่ได้เอฟเฟกต์บ่ได้ตัวเด้ครับนี่เบิ่งครับนี่ปุ่นทางในพี่ครับนี่เบิ่ง ป่าดอกไม้สวนยอมผมนี่แหละครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น เบิ่ง พี่น้องเบิ่งพุ่นทางในพุ่น นี่กำลังเป็นจุ่มขึ้นมาเนี่ยครับอุ้ย หลายครับหลายครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อขออนุญาตเก็บ เออ หลายหลายหลายพี่ แมนเบิดเลยครับพี่โอ้ หลายครับ ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ อนุญาตเก็บเห็ด เออเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดู นี่แหละครับสวนเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสาน ดีจังซี่แหละครับ พื้นที่นี่ บ่ได้ใส่ สารเคมีเลยครับ แล้วผมก็บ่ได้ เอาเสื้อเอาหยังมา ห้อยมาฝังมาห้อยมาใส่มาฝังคือ ตามที่กระเจ้าว่าโฆษณาเลยครับ เกิดของมันเองครับ เกิดของของเขาเองโดยธรรมศาสตร์ครับ โอ้ยแตกเลยดอกนี่ เอาแตกสำเนาะแหงแตะย่านอัน นั่นอยู่ ทั้งพี่ก็มีครับพี่โอ้ยหลายครับพูดพูด พูดครับ นี่ครับ ใต้ใต้โต๊ะกาแฟผมซ้ำเด้นี่ นี่ หลายแห้งหลายแห้ง พูดอุ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพูด เฮ้ย เห็ดเห็ดปวกล้วนๆครับนี่เห็ดปวกล้วนๆหรือภาษากลางเขาเอิ่นว่าเห็ดโคนเนาะครับเห็ดโคน พี่อุ้ย พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เกิดใต้โต๊ะนี่ครับ ใต้โต๊ะได้นี่โต๊ะหินอ่อนนั่นนี่ครับนี่โต๊ะกาแฟผมนี่ครับ อู้ยกำลังเกิดกับมาอันน้อยๆกับหลายครับนี่ นี่ เกิดเต็มเลยครับนี่ เฝ้าเก็บก่อนครับหามีคนมาเล่นสวนน้ำเขาเจ้าเห็นก็เจ้าสิอยากได้ <laughs> ก็เจ้าสิขอไปเอ็น ไปแกงเนาะพุ่นทั้งพุ่นกับพองครับพุ่นพูนทั้งพุ่นกับหลาย ครับหมุนมาทางนี้อีกครับหมุนมาทางนี้ พี่อุ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอาพุ่น เบิ้งเอาครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ นี่แหละครับสวนเกษตรอินทรีย์ โอ้เสือมัน เสือเขาเกิดเกิดอันนี้น่าจะเกิดจากไอ้ ไอ้ปวกด้วยครับเด้อปวก แต่ว่าปวกนี่หลายอยู่ครับอยู่สวนพี่น้องเบิ้ง อุ้ยไงขึ้นมาไงขึ้นมาอีพอ พี่พี่ อุ้ย ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตเก็บด้วยครับผม เสียแต่ว่ามันจะ ไอ้ ดอกน้อยน้อยนึงนะครับเนาะ นี่ครับไอ้นี่นี่นี่ ที่เฮ็ดให้เขาเกิดนี่ครับนี่ครับจอมปลวกครับนี่นี่ นี่ครับปลวกด้วยครับนี่นี่หางปลวกครับ หางปลวก เป็นตัว เป็นตัวเฮ็ดเนี่ยมันเกิดเสื้อขึ้นเกิดเฮ็ดเนาะครับเนาะปลวกปลวกล้วนๆครับธรรมชาติล้วนๆครับ หันมาฟังนี่ครับหาหมุนมา นี่นะครับพาหมุน พาหมุนปลาดอกไม้ให้ของนะครับผมอุ้ย คุณครับเบิ้งข้างในคุณคุณ หลายครับครับคุณ อุ้ยขออนุญาตเก็บด้วยครับคุณ พี่น้องเอ้ยเบิ้งดูคุณ พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง บ่ได้ไปโคกไปป่าไก่ยากแล้วครับผมการกินเห็ดนี่ กินน้ำสวนเจ้าของกับพ่อแล้วครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งคุณ เฮ้ย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง ทายให้เบิ้งครับคุณทายเบิ้งจะจะครับวัดถูก เก็บก่อนครับเก็บก่อนบ้านเก็บก่อนขออนุญาตเก็บก่อน หลายครับพี่น้องหลายครับโอ้ สะอ่อนดีสะอ่อนดี เก็บแต่อยู่อันสวนเจ้าของนี่ก็พอแล้วล่ะครับเห็ดนี่ครับ โอ้ยทางในบุญก็มี เห็นครับมันเป็น มันเป็นหูปวกทั้งไตด้วยครับนี่ เป็นหูปวกครับนี่นี่หูปวก ครับให้เบิ้งเห็นครับมันเป็นหูปวกครับมันเกิดน้ำหูปวกครับผมเห็ดอันนี้ เห็ดโคนนี่ครับ เกิดน้ำปวกครับ น้ำหูปวก ปวดทางในผมรู้จังใดสิเอาได้อีพอบัดนี้ มีแต่เห็ดปวกล้วนๆเลยครับผมเห็ดโคนล้วนๆครับเบิ้ง ปวดครับผมซูมไปเบิ้งไกลๆครับผม หลายอยู่ครับหมูได้เป็นแกงหมดแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยขออนุญาตเก็บนะครับเด้อ เก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดอย่างเดียวเหรอครับมือนี่ ไป ยังว่าเบิดเท่านี้นะครับ เพราะว่า ผมยางก็ท่านในทัวร์ด้วยครับนี่ ยางแค่ แค่มองนี้แค่อยู่ในไอ อยู่ในป่าดอกไม้ผมเลยครับนี่ ครับให้เบิ้งป่าดอกไม้ ครับนี่เกิดอยู่นี่ เนี่ยครับเกิดในป่าดอกไม้เลยครับนี่ ครับพามาเบิ้งทั้งนี้ครับผม พี่ ทั้งนี้ก็มีครับพี่โอ้ย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อเก็บเห็ดกันครับผม อาจจะได้เป็นอาจจะได้แกงแล้วครับมื้อนี้ ได้หม้อแกงแล้วครับ น่าจะได้แกงหนึ่งอยู่ ดอกน้อยๆงามๆดอกจุ่มๆเลยครับ ฮะเงาครับโอ้มันเกิดนี่ครับไอ้ปวกนะครับนี่รู้ปวกครับรู้ปวกจอมปลวก เกิดน้ำไอ้ รูปวกครับ อันนี้เขาก็เด็ดอันจังสี่เขาก็เอาใส่ไว้ขึ้นครับนี่มันเป็นสเปิร์มครับนี่เป็นสเปิร์มของเสือเห็ดเนาะครับเนาะ เอาไว้ขึ้นนะครับให้มันเกิดอีกครับผมให้มันเกิดอีก ครับ ทั้งนี้ก็มีครับผมโอ้ยเบิ่ง ครับ เอาไปทำได้เก็บแล้วก็เอาเก็บดอกใหญ่ๆผมครับตั้งแต่กำลังเกิดขึ้นมาให้ให้เขาเกิดให้เขาเกิดขึ้นมากันจังน้อยเขาค่อย สิมาเก็บเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนทั้ง ทั้งปลากล้วยครับบัดนี้ทั้งปลากล้วยก็มีครับ ย่างไปเห็นแล้ว หนึ่งแต่ว่าพระท่านได้เก็บแต่ว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องมาก่อนครับคุณเบิ่งครับ ได้เป็นกระมังเลยครับคุณ มันน้อยๆนะครับ <coughs> เบิ่งโซนปลากล้วยครับผม พี่ครับ พี่ผมกำลังขุดไอ้ปลูก ง่ายต้นน้อยนามาเนี่ยครับผมเกิดขึ้นครับโอ้ยเบิ่งครับพี่พอ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับคุณเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับคุณหลายครับครับครับคุณก็มี เดี๋ยวขออนุญาตเก็บคนนะครับบัดนี้เด้อ โอ้ หลายขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนครับ พามาเก็บเห็ดกับสิเก็บเห็ดแล้วครับมือนี้ เห็ด หลายแห้งครับ บ่ได้ใส่เสื้อใส่หยังเด้ครับนี่ เกิดเกิดเองโดยธรรมชาติเลยครับ เกิดเองโดยธรรมชาติเขาเลย ครับพี่น้อง จะดอกนี่ไงครับ อู้ทั้งไต่พุ่นอู้ทั้งไต่ปลาหญ้าพุ่นก็มีพุ่นจังใดผมสิลงไปเก็บได้แล้วก็ข้างคลองพุ่นครับ เห็ด กำลังออกเลยครับนี่กำลังเห็นได้ได้สองรอบนี่นะครับ แต่ก่อนมือสองมือก่อนนั้นผมผมบ่ได้ ไอ้ท้ายให้ ผมบ่ได้ท้ายให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็เลยบ่ได้อันนี้เบิ่งบัดนี้ วันนี้ผมเลยคิดได้ว่าโอ้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะหามีคนอยากเบิ่ง หามีคนอยากมาเก็บเห็ดเก็บหยังสนุก หา คนในเมืองนะครับเนาะ เพิ่นเพิ่นบ่มีโอกาส คือทางคน อยู่บ้านอยู่สวนคือเฮานะครับเนาะแต่ว่าถ่ายให้ ให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะว่า มันม่วนแต่เด้มาเก็บเห็ดนี่ เก็บเก็บเก็บ หลายคักหลายคักเห็ด ปวกเห็ดปวก อันนี้ก็ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งผลงานครับผม ได้เป็นกะละมังครับผม แต่ว่ายังบ่เบิดดอกครับไอ เดี๋ยว <laughs> คลิปมันสิยาวโพดนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันแนวสิแกงใส่ครับอันนี้พาเบิ่งนะครับเนาะอยู่ในสวนผมก็ได้ทำการปลูกไว้อยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ได้เป็นกะละมังนะครับ นี่ครับนี่แนวสีแกงใส่ครับผม ผักติ้วครับผมผักติ้ว ผักติ้วนี่ครับ ผักติ้วคู่กับแกงเห็ดนะครับผม ครับผมนี่นี่ เนาะครับหลังหลังจากที่ ผมยังเก็บเห็ดทั่วสวนแล้วนะครับเนาะผมเลยมาคิดวิเคราะห์เบิ่งว่าสาเหตุที่ เห็ดมันเกิดนี่ ผมว่าน่าจะมาจาก สูตรดินสูตรดินปลูกครับดินปลูกที่ผม ผสมขึ้นมาแล้วก็ใส่ ปลูกไอ้ต้นไม้ดอกไม้อยู่ในสวนนี่แหละครับผมเพราะว่าส่วนมากมันจะเกิดน้ำข้นที่ผม ใส่ ใส่ดินปลูกนะครับเนาะดินปลูกที่ผมเฮ็ดขึ้นมานี่แหละครับผมปลูกปลูกต้นไม้ครับในสวนภายในสวนนี่ผมใส่ดินปลูกที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับเนาะ แล้วผมวิเคราะห์แล้วผมคิดว่าน่าจะจะเกิดมาจากดินปลูกของผมครับเพราะว่าผมไม่ได้นำเสื้อเห็ดหรือว่าเสื้อจุลินทรีย์อย่างต่างๆมาใส่นะครับเนาะสิมีก็มีแต่พวกเสื้อน้ำหมักน้ำ น้ำหมักเอ่อที่ผมเฮ็ดไว้แล้วก็พวกสูตรผสมของดินปลูกแล้วครับผมผมวิเคราะห์เลยครับว่ามันเกิดน้ำ สูตรดินปลูกของผมครับเพราะว่าผมใส่ดินดินดินปลูกของผมนี่ปลูกต้นไม้ภายในสวนครับผม ฝากไว้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไอ้ สูตรสูตรดินปลูกนะครับเนาะเพื่อเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วก็เอาไปใส่ในสวนเบิ่งว่า หาหามันเกิดเหตุคือในสวนผมนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้สำนี้แหละครับผมสี่ขอตัวไปแกงเห็ดก่อนครับผมสวัสดีครับ อย่าลืม ไอ้ปลูกตะไคร้ไล่แค่ให้แน่นะครับเด้อพอมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องชมต่อไปครับผมสวัสดีครับ